สวัสดีค่ะ สายฝนค่ะ คริสตจักรออนไลน์จากประเทศไนจีเรียค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาอธิษฐานอวยพรตัวเองในฐานะภรรยาค่ะ มีใครบ้างคะที่ขณะนี้ท่านมีตำแหน่งภรรยา ขอดูมือหน่อยอาสายฝนก็ด้วยคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะอธิษฐานอวยพรตัวเองนะคะ คุณภรรยาทั้งหลาย เราจะมาอธิษฐานอวยพรตัวเองนะคะ ให้เรานั้นเป็นภรรยาที่ดีเลิศในสายตาสามีของเรานะคะ แล้วก็คุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ ที่ยังโสดอยู่นะคะ แล้วก็มีใจปรารถนาที่จะแต่งงานกับคู่พระพรที่พระเจ้าจะเตรียมให้นะคะ แม้ว่าวันนี้เรายังไม่ได้แต่งนะ แต่เราเชื่อว่าพระเจ้าจะเตรียมคู่พระพรให้กับเรา แล้วเราเชื่อว่าเราจะได้แต่งงานเนาะ ดังนั้นเราจึงอธิษฐานภรรยาที่ดีเลิศเตรียมรอไว้เลยนะคะ เผยพระวจนะเข้าไปในชีวิตของเราเลยว่า เมื่อวันที่เราแต่งงานเราจะเป็นภรรยาที่ดีเลิศในสายตาของสามีเรา อาเมนเนอะเอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ก็ฝากเอาคลิปนี้ไปให้คุณภรรยาของท่านนะคะ อธิษฐานดีไหมเอาละเราอธิษฐานกันเลยเนาะเราจะอธิษฐานจากหนังสือสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดนะคะ เราจะอธิษฐานจากข้อที่สิบถึงข้อที่สามสิบเอ็ดนะคะ หัวข้อเขาเขียนว่าคำกรอนยกย่องภรรยาที่ดี ก็ให้เราอธิษฐานและก็สถาปนาใส่ตัวเราเองให้กับตัวเราเองนะคะ อาเมน เราอธิษฐานกันเลยนะ พระบิดาเราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน และขอสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญ องค์เจ้าชีวิตของพวกเรา พระเจ้าของพวกเรา พระบิดาของพวกเรา เรารักพระองค์ เราบูชาพระองค์ เราเทิดทูนพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน พระบิดาเราเข้ามาอธิษฐานอวยพรตัวเราที่เรานั้นจะเป็นภรรยาที่ดีเลิศในสายตาของสามีของเรา เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ด ข้อสิบถึงสามสิบเอ็ด เป็นจริงในชีวิตของเรา เราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน สุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ด ข้อที่สิบ ภรรยาที่เลิศประเสริฐใครเล่าจะหาพบคุณค่าของเธอล้ำเลิศกว่าทับทิม พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่ลูกนั้นมีคุณค่าล้ำเลิศกว่าทับทิม ข้อสิบเอ็ด สามีของเธอก็ไว้ใจเธอและเขาจะไม่ขาดประโยชน์ใดๆ ขอบคุณพระเจ้าที่สามีของลูกนั้นไว้วางใจลูกและเขาจะไม่ขาดประโยชน์ใดๆจากตัวลูกเลย ข้อสิบสอง เธอนำสิ่งดีมาให้เขาไม่นำสิ่งร้ายตลอดวันคืนชีวิตของเธอ ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกนั้นนำแต่สิ่งดีๆมาให้ชีวิตสามีของลูก ลูกจะไม่นำสิ่งร้ายมาให้เขาเลย อาเมน สิบสาม เธอแสวงหาขนแกะและป่านและทำงานด้วยมืออย่างเต็มใจ ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกนั้นเป็นคนขยันเต็มใจทำงานทุกอย่าง ข้อที่สิบสี่ เธอเป็นเหมือนเรือของพ่อค้า เธอนำอาหารของเธอมาจากที่ไกล ขอบคุณพระองค์ที่ลูกนั้นเป็นเหมือนดังเรือของพ่อค้านำอาหารมาจากที่ไกลไม่ขัดสนมีกินมีดื่มเสมอ ข้อสิบห้า เธอลุกขึ้นตั้งแต่ยังมืดอยู่และจัดงาน เอ้ย จัดอาหารนะ ให้ครอบครัวของเธอและจัดงานให้แก่สาวใช้ของเธอ สายฝนนั้นลุกขึ้นตัวลูกลุกขึ้นตั้งแต่ยังมืดอยู่และจัดอาหารให้กับครอบครัวของลูกและจัดงาน แบ่งงานบริหารจัดการในการงานในบ้านได้เรียบร้อยดี ข้อที่สิบหก เธอพิเคราะห์ดูไร่นาแล้วซื้อไว้ด้วยรายได้ของเธอเธอปลูกสวนองุ่น พระเจ้าพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ที่ลูกนั้นเป็นคนที่มีสติปัญญาในการคิดพิเคราะห์ เรื่องธุรกิจการงานต่างๆ เรื่องทุกเรื่องต่างๆในครอบครัวของลูก ข้อสิบเจ็ด เธอคาดเอวของเธอด้วยกำลังและทำให้แขนของเธอแข็งแรง ข้อสิบแปด เธอรู้ว่าสินค้าของเธอจะได้กำไรกลางคืนตะเกียงของเธอก็ไม่ดับ ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกนั้นเป็นผู้หญิงแห่งสติปัญญา รู้ว่าทำอะไรแล้วจะได้มีรายได้เข้ามาในครอบครัว กลางคืนตะเกียงก็ไม่ดับ ขอบคุณพระองค์ที่ลูกนั้นขยัน ข้อสิบเก้า เธอยื่นมือออกจากในและมือของเธอจับเครื่องปั่นได้ข้อยี่สิบ เธอหยิบยื่นให้คนยากจน เธอยื่นมือออกช่วยคนขัดสน ขอบคุณพระองค์ที่ลูกนั้นเป็นภรรยาที่ขยันและเป็นคนที่มีน้ำใจช่วยคนขัดสน ข้อยี่สิบเอ็ด เธอไม่กลัวหิมะทำให้ครอบครัวของเธอหนาว เพราะทุกคนในครอบครัวของเธอสวมเสื้อสองชั้น ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกนั้นเป็นภรรยาที่ดีเลิศที่มีการเตรียมพร้อมดูแลลูกๆสามีและทุกคนในครอบครัวได้อย่างดี ข้อยี่สิบสอง เธอทำผ้าปูเตียงสำหรับเธอเสื้อผ้าของเธอทำด้วยผ้าลินินเนื้อละเอียดและผ้าสีม่วงขอบคุณพระองค์ที่ลูกจัดการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งการปูเตียงการดูแลเสื้อผ้าทุกอย่างลูกทำได้เป็นอย่างดีอาเมน ข้อยี่สิบสาม สามีของเธอเป็นที่รู้จักที่ประตูเมืองเมื่อเขานั่งอยู่ในหมู่พวกผู้ใหญ่ของแผ่นดิน ขอบคุณพระเจ้าที่สามีของลูกนั้นจะเป็นผู้ที่ได้รับพระพรในเมืองที่เราอยู่ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน ข้อยี่สิบสี่ เธอทำเครื่องนุ่งห่มด้วยผ้าลินินไว้ขาย เธอส่งผ้าคาดเอวให้แก่พ่อค้า ขอบคุณพระองค์ที่ลูกนั้นมีสติปัญญาในการทำธุรกิจการงานและมีรายได้เข้ามาในครอบครัว ข้อยี่สิบห้า กำลังและความสง่าผ่าเผยเป็นอาภรณ์ของเธอกำลังและความสง่าผ่าเผยเป็นอาภรณ์ของสายฝน เป็นอาภรณ์ของลูก อาเมนนะคะ ใส่ชื่อของเราไปนะ เราอธิษฐานเพื่อตัวเราอยู่ เธอหัวเราะให้แก่เหตุการณ์ที่จะมาถึง ฮ่าฮ่าฮ่า เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้ลูกนั้นหัวเราะให้กับเหตุการณ์ที่จะมาถึงเพราะลูกรู้ว่าทุกสิ่งพระองค์ควบคุมอยู่ อาเมน ข้อยี่สิบหก เธออ้าปากกล่าวด้วยปัญญาและคำสอนเจือความเอ็นดูอยู่ที่ลิ้นของเธอ ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกนั้นเป็นภรรยาที่มีสติปัญญา เป็นแม่ที่มีสติปัญญาและคำสอนของลูกที่จะพูดคุยอบรมสั่งสอนลูกๆและคนในบ้านนั้นจะเต็มไปด้วย ความเอ็นดูอยู่ที่ลิ้นของลูก อาเมน ข้อยี่สิบเจ็ด เธอดูแลความเป็นอยู่ในครอบครัวอย่างดีและไม่เคยเกียจค้าน ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกนั้นไม่เป็นคนขี้เกียจและเป็นคนที่มีสติปัญญาขยัน มีความสามารถในการดูแลให้บ้านเรือนสะอาดบริหารจัดการทุกอย่างเลี้ยงลูกได้ดี ดูแลปฏิบัติสามีได้ดี อาเมน ข้อยี่สิบแปด ลูกๆของเธอตื่นมาก็ชมเชยเธอสามีของเธอก็สรรเสริญเธอว่ายี่สิบเก้า สตรีมากมายทำได้ดีเลิศแต่เธอเลิศกว่าเขาทั้งหมด ฮาเลลูยา โอ้ ข้อนี้ชอบจริงๆนะคะ ลูกๆตื่นมาก็ชมเชยลูกชมเชยสายฝนและสามีก็สรรเสริญลูกสรรเสริญสายฝนว่าใส่ชื่อของเราไปนะคะเขาสรรเสริญว่ายังไงสามีของลูกสรรเสริญลูกนะคะว่าสตรีมากมายทำได้ดีเลิศแต่ลูกผู้เป็นภรรยานั้นเลิศกว่าผู้หญิงเหล่านั้นทั้งหมดในสายตาของสามีลูกอาเมน สามสิบเสน่ห์เป็นของหลอกลวงความงามก็ไม่จีรังแต่สตรีที่ยำเกรงพระยาเวห์สมควรได้รับคำสรรเสริญอาเมนเสน่ห์เป็นของหลอกลวงความงามก็ไม่จีรังแต่สายฝนผู้ยำเกรงพระยาเวห์แต่ลูกผู้ยำเกรงพระยาเวห์สมควรได้รับคำสรรเสริญอาเมนนะคะสุดท้ายข้อสามสิบเอ็ดจงให้เธอรับผลแห่งน้ำมือของเธอและให้การงานของเธอสรรเสริญเธอที่ประตูเมืองจงให้สายฝนรับผลแห่งน้ำมือของเธอและให้การงานของสายฝนนั้นสรรเสริญสายฝนที่ประตูเมืองอาเมนค่ะขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์เป็นถ้อยคำที่พระองค์ทรงเฝ้ามองให้เกิดผลเกิดขึ้นจริงในชีวิตของลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำพระองค์ในพระสัญญาของพระองค์ในสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดข้อสิบถึงสามสิบเอ็ดที่ลูกเป่าประกาศด้วยความเชื่อลูกขอรับเอาที่เกิดผลในชีวิตของลูกขอพระองค์ได้รับเกียรติในชีวิตของลูกลูกสถาปนาเข้ามาในชีวิตของตัวลูกเองว่าลูกเป็นภรรยาที่ดีเลิศในสายตาของพระบิดาและในสายตาของสามีของลูกและสายตาของลูกๆลูกก็เป็นแม่ที่ดีเลิศลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนอาเมนอาเมนค่ะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ